ถ้าคุณรู้กระบวนการนี้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตของคุณได้ วันนี้ก็จะเป็นอีกค่ำคืนนะครับ จะเป็นไลฟ์ที่จะช่วยให้คุณนะครับ สามารถใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เรามาเข้าถึงเนื้อหากันนะครับ คุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าใจคุณลึกๆนั้นคุณมีความปรารถนา มีความต้องการอยากให้อะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหม เราจะมาดูภาพใหญ่ของมันนะครับ ในกระบวนการสร้างครับ คือถ้าคุณต้องการที่จะมีผลลัพธ์ตรงกับหัวใจของคุณเนี่ยคุณจะต้องมี knowledge นะครับ กระบวนการสร้าง กระบวนการสร้างเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ ขั้นตอนเอาภาพใหญ่ไปก่อนนะครับ 3 ขั้นตอน ข้อที่ 1 เลยนะครับ กระบวนการสร้างคุณจะต้องมีข้อแรก ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือนะครับ สมองข้างขวาของคุณนะครับ ที่คุณเริ่มต้นด้วยการนะครับ ฝันครับแฟนตาซีเข้าไปนะครับ ลองคิดถึงคนที่มีการฝันกลางวันนะครับกำลังนะครับใช้จินตนาการโอ้อยากได้นั่นจังเลยอยากอนุญาตให้ตัวเองนะครับ ใช้สมองซีกขวานะครับ เพื่อให้คุณได้นะครับ ได้ฝันโดยไม่มีข้อจำกัด ฝันเริ่มต้นที่ความฝันครับ จงฝัน ซึ่งมันจะเป็นโลกของอารมณ์นะครับ จิตใจของคุณช่วยอนุญาตตัวเองให้ใฝ่ฝันนะครับ ไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันจะอุดมคติ มันจะดูเหลือเชื่อแค่ไหนก็ตาม อย่าไปเซ็นเซอร์มันนะครับ อนุญาตให้ตัวเองได้ฝันก่อน คนในโลกนี้นะครับจำนวนหนึ่งเขาทำข้อหนึ่งครับเขาทำข้อหนึ่งคือเขาฝันว่าเขาจะมีชีวิตที่นะครับน่าหลงไหลนะครับ ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีชื่อเสียง เขาจะกลายเป็นนะครับคนที่เรียกว่าเป็นซีเลบส์เขาจะโด่งดัง มีคนติดตามเขาเป็นล้านคน ทุกคนช่วยสร้างความฝันที่เป็น big dream นะครับ ข้อที่1นะครับ ฝันครับ คราวนี้หลังจากที่คุณฝันเนี่ย คุณห้ามแบบใช้เวลากับความฝันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตลอดกาลนะครับ นั่นคือข้อผิดพลาด ถ้าฝันอย่างเดียว ฝันอย่างเดียวคือดีแล้วแต่ไม่พอ อันที่2นะครับ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม หลังจากฝันแล้วนะครับทำไมเราไม่ได้สิ่งที่ต้องการรู้ไหม เพราะเราหยุดอยู่ที่แค่ความฝัน เราต้องเพิ่มเติมโดยการเพิ่มนะครับ สมองแห่งเหตุผลเข้าไปครับ จะต้องนะครับเริ่มทำข้อที่2ก็คือนะครับ goal setting นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของเหตุผลแล้วนะครับ เหตุผลมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคุณตั้งเป้าหมาย คุณต้องทำเวลากี่วัน แผนการเล็กๆ ขั้นตอนเล็กๆ จะทำอะไรบ้าง เริ่มที่ความฝันนะแล้วนะครับ กลับมาด้านชีวิตสมองซีกซ้ายนะครับ เพิ่มเหตุผลเข้าไปนะครับว่าแล้วฉันฝันทุกคืนฝันทุกวันแล้วหยุดแค่นั้นไม่ได้ เราจะไปที่สมองเหตุผล คุณต้องปลดปล่อยอำนาจของเป้าหมาย รู้ชัดว่าเลือกสักหนึ่งความฝันเถอะมาตั้งเป้าหมายเพื่อวางแผนลงมือทำและหลังจากที่คุณ take action คุณลงมือทำในข้อที่2ปั๊บกระบวนการสร้างคุณนะครับโอ้มาไกลโขมากนะมันจะพุ่งไปสู่อันที่3นะครับ ก็คือมันยังไงมันก็ต้องเกิดไม่มากก็น้อยนะครับ มันจะเกิดนะครับ reality ความเป็นจริงก็คือการได้ผลลัพธ์นั่นเอง มันจะเกิดความเป็นจริงขึ้นมาของความฝัน จากการลงมือทำของการตั้งเป้าหมายการวางแผนและการลงมือทำพอคุณ มีผลลัพธ์ปรากฏต่อหน้าต่อตาของคุณเป็นยังไงครับคุณเห็นความจริงว่าฉันทำได้ฉันได้สิ่งนี้แล้วฉันเป็นเจ้าของรถคันนั้นแล้วฉันเป็นเจ้าของตึกหลังนั้นแล้วฉันมีเงินฝากเท่านี้แล้วปังความเป็นจริงของคุณนั้นมันก็จะนะครับทำให้คุณนะครับไป support นะครับให้คุณนะครับฝันใหญ่ขึ้นอีกนะครับฝันใหญ่คุณจะกล้าฝันเพราะว่าคุณมีความสำเร็จเป็นตัวหนุนใช่ไหมแล้วเมื่อคุณมีความเป็นจริงที่สอดคล้องไปสนับสนุนให้คุณกล้าฝันกล้าฝันใหญ่ๆใหญ่ขึ้นคุณก็จะนะครับอยู่ในวงจรของการฝันแล้วก็นำมานะครับสมองเหตุผลนะครับตั้งเป้าหมายว่าฉันจะพิชิตอีกเรื่องหนึ่งจะสร้างผลลัพธ์แล้วคุณก็ลงมือทำมันก็ไปสร้างนะครับโอ้ไปสร้างเรียลลิตี้นะครับอันที่2อันที่3ขึ้นมาสร้างความเป็นจริงผลลัพธ์เกิดขึ้นจริง Dream come true นะครับฝันเป็นจริงมันก็ไปนะครับไปสนับสนุนให้คุณฝันที่แบบว่าโอ้โหมันบรรเจิดมากแล้วพอมันกล้าฝันแล้วคุณกล้าตั้งเป้าหมายแล้วคุณลงมือทำคุณได้ผลลัพธ์คุณก็ไปฝันให้ใหญ่ขึ้นไปอีกมันก็จะเป็น the process of creation นั่นก็หมายความว่าเราจะรวมสมองทั้งสองข้างคือสมองซีกขวาแล้วก็จินตนาการเข้าไปใส่ emotion เข้าไปนะครับใส่นะความรู้สึกที่แบบมีความสุขมากกับภาพในฝันของเราเลือกสักหนึ่งอย่างไปตั้งเป้าหมายสร้างแผนการเล็กๆเพื่อที่จะลงมือทำตามขั้นตอนเหล่านั้นภายใต้เส้นตายในเวลาที่เหมาะสมและเมื่อคุณเพียรพยายามคุณใส่แรงพยายามคุณลงมือทำเข้าไปใครที่เข้าใจครบถ้วนแล้วว่าคุณต้องมี3สิ่งนี้คุณถึงจะประสบความสำเร็จและสร้างความแตกต่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่ตั้งเป้าหมายแต่คุณไม่มีความฝันเลยนะครับคุณก็อาจจะนะครับไม่สามารถเติมเต็มตัวเองได้เต็มที่คุณต้องการ3สิ่งนี้คืนนี้คุณไนท์นะครับ ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอทุกคนมีความสุขมากๆนะครับกับการปลดปล่อยนะครับศักยภาพของคุณครับ